ตอนนี้ประมาณสี่โมงสิบเจ็ดนาทีแล้วครับ
ครับผม ยังมีเวลาเหลือให้นักบินยังบินเล่นต่อตัวกัน เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะสุ่มเสี่ยงนะครับเอ่อ Honda Jazz ครับ Honda Jazz สีขาวขยับด้านหลังเลยเพราะตรงนั้นเดี๋ยวมัน
โอ้โหอยากลองเออ
เดี๋ยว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 เราสักครู่เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ว่าการบิน
แต่แต่แต่ไม่อยากเห็นตูด
ไม่อยากเห็นนะผมใช่ครับผม
โอ้โหสุดยอดแล้วใบซากุระผมได้ยินข่าวมานานแล้ว
ของไม่ธรรมดานะ
คือร่มตัวล่างเนี่ยพยายาม
เรียกว่าช่วยกันดูแลความปลอดภัยครับมีระบบการทำงานที่ดีดูแลกันดีครับปีหน้าปี
อีกรอบหนึ่งนะครับ
ระวังครับระวังครับ
อ่า มา
เล่นทั้งเสียวเลย
แรกที่ลงฮะเขาบอกว่าเขาจะมาลงตรงจุดที่สองท่านแรกนะครับว่าจะลงมาได้หรือเปล่าครับผม
วนกลับไปครับวนกลับไปดึงแล้ววนกลับมา
สวยงามมากครับข้ามไปแล้วข้ามสนามไปแล้ว
เหมือนจะเลยเหมือนจะเลยเหมือนจะเลย
ท่านหลบให้ดีหลบให้ดีโอ้โห
วันนี้เรามารวมตัวกัน เขาเรียกว่ากีฬาประเภทอะไร
อันนี้คือพารามอเตอร์ฮะ บางคนก็เรียกร่มบิน ร่มบินคือ ใช้ร่มใช้ร่มเนี่ยเป็นปีก
เรามารวมตัวกันหลายจังหวัด
เออจริงๆตอนเนี้ย ทุกจังหวัดเนี่ยจะมีคนเริ่มสนใจสนใจที่จะเข้ามาเล่นกีฬาพวกนี้ก็จะไปเสาะหาว่าจังหวัดไหนใครบินอยู่สนามไหน ก็จะเข้าไปขอเรียนกับเขา
แล้ววันนี้หลักๆที่มารวมตัวกันมาทำอะไรกัน
ก็ เอ่อที่โคราชเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีงานใหญ่ทุกปีจะมีงานประจำปีแล้วมันก็ห่างหายไปคนรุ่นเก่าๆหมดแรงบินไปอะไรอย่างเงี้ยมาเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะไปเล่นที่ไหนอะไรเงี้ยพอดีว่า ตอสนามตอไม้เนี่ยสนามเนี่ยเขาเขามีที่ที่ใช่ที่เขาเขาก็เล่นพารามอเตอร์รุ่นเก่าๆมาด้วยเขาก็อยากชวนเพื่อน มาแล้วก็ตอนนี้พอมันมี Facebook ของพารามอเตอร์อะไรเงี้ยมาคนสนใจเข้าไปดูเขาก็บอกว่าเออมาเที่ยวกันมาบินกันอะไรเงี้ยทุกคนก็ ต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดก็มารวมกัน
มันมันกีฬาประเภทนี้มันได้อะไรของร่างกาย
เออได้ออกกำลังกายคือคือเล่นพวกเนี้ย เอ่อใช้กำลังแขนขาอะไรพวกนี้เหงื่อใช้ได้ทุกส่วน เอ่อฝึกแรกๆเนี่ยน้ำหนักจะลดทุกคน เพราะว่าเหงื่อออกแล้วว่ามันต้องมาใช้เวลาอยู่กับพวกเนี้ยหลายวัน ใช่ไหมมันมันมันต้องมาฝึกกว่าจะตั้งร่มให้ได้อย่างเงี้ยคือคือไอเนี้ยของมันเลยก็คือร่มใช่ไหมหัวใจมันมันต้องอยู่เหนือศีรษะเราให้ได้เพื่อเพื่อมันจะเป็นปีก เครื่องยนต์นี่ก็คือแรงผลักดันแค่นั้นเอง